สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนมาอัปเดตแตงให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ แตงป้าเดือนลูกใหญ่ใหญ่ บ่กี่มื้อก็ลูกใหญ่พู้นข้างบนก็ลูกบักใหญ่เลยพู้น อีกสี่ห้ามื้อนี้สิหน่วยบักใหญ่เบิดซุหน่วยล่ะ องปงเองปิงเดี๋ยวป้าเดือนอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกเนาะค่ะเนาะ กล้องป้าเดือนก็บ่ค่อยดีอยู่ซื่อก็บึบลง ดับ เบิ่งดูหน่วยบักใหญ่แตง พู้นน่ะ กำลังสิใหญ่ อัปเดตแตงมาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ต้นสาคูป้าเดือนก็ใหญ่แล้วค่ะ ใหญ่คักใหญ่แหน่ต้นส้มก็ใหญ่ ใหญ่เบิดซุอันซุแนวโลด งามงาม ยามมื้อเช้านกก็แล่นมา พู้นน่ะ แตงงามคักงามแหน่ ลูกใหญ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะมาเบิ่งแตง นำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อดีใจแตงมีแต่หน่วยใหญ่ ข้างบนพู้นกำลังอันนั้น เบิ่งบักยมป้าเดือนดกดกพู้นน่ะ มื้อวานนี่ตัดกิ่งออกสองกิ่งมันโผล่เข้าไปทางหน้าต่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ พู้นอีกอันนั้นย่อยยำยางอยู่พวงนั้น พอมันสุกแล้วก็ดกคัก พู้นน่ะดกดกเห็นบ่ค่ะบักยมป้าเดือน มื้อวานมาตัดกิ่งออกสองกิ่งสามกิ่ง มันโผล่เข้าไปชนหน้าต่างเพิ่นย้านงู เขียวเข้าไปเพราะว่างูเขียวเคยเข้าหน้าต่างไปกัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ งูเขียวยามเพิ่นเปิดหน้าต่างผ้าม่านมันเข้าไปกัดเพิ่นเทื่อหนึ่งเพิ่นก็เลยตัดออก ป้าเดือนปลูกใกล้เรือนเพิ่นโพด อันนี้ต้นเฟิร์นก็งามงาม งามคักงามแหน่เฟิร์นนั่น สมัยแต่กี้ป้าเดือนเห็นมันอยู่นำอั่นทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่นำเลาะห้วยนะเป็นเป็นแบบนี้นะ บัดนี้เขาก็จะเอามาปลูก งามคักแบบนี้ล่ะป้าเดือนเห็นอยู่หลังบ้านป้าเดือนอยู่บ้านเอื้ออาทร ป้าเดือนบอกให้ลูกเอาไว้อยู่ ยามป้าเดือนไปไร่ป้าเดือนสิเอาไปปลูกไร่คันมีเวลา งามเบิดซุแนวเนาะค่ะเนาะ เออ ป้าเดือนว่าสิเว้าให้ฟัง เบิ่งเห็ดมันเกิดอันนี้เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิให้เบิ่งเห็ดเด้อ มันเห็ดเกิดนำขอนนั่น อันต้นไม้อิหยังหมู่เพิ่นตัดถิ่มแล้วบัดทีนี้เห็ดเกิดขึ้นหลายหลายเต็มเลย ป้าเดือนเคยเก็บไปแกงหลายรอบแล้วเด้ มางวดนี้ป้าเดือนนั่นเพิ่งมาเห็นเห็ด เกิดเต็มขอนอยู่เบิ่งในเห็ดไหม แต่ก่อนนี่มันเป็นดอกตุ่มๆเนาะ ป้าเดือนก็เก็บก็เอิ้นเห็ดบ้านเฮาเอิ้นเห็ดขอนขาวเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง พุ่นน่ะเกิดหลายคือหยังเห็ดนี่ ป้าเดือนสิให้เบิ่ง พุ่นน่ะเห็ดน่ะ พุ่นอยู่ทางในพุ่นก็มี เห็ดบานหลายหลายแต่ก่อนนี่ป้าเดือนเก็บเอาไปอั่น มันเป็นดอกตุ่มๆป้าเดือนเก็บเอาไปแกงเนาะค่ะเนาะ บ่ตายเบี้ยดอกเพราะว่าป้าเดือนกินหลายรอบแล้ว มารอบนี้ป้าเดือนเลยบ่ทันได้เก็บ ป้าเดือนบ่เห็นป้าเดือนเพิ่งมาเห็นนะ เบิ่งเห็ดงามงาม แต่ก่อนเป็นดอกตุ่มๆเนาะตอนนี้ดอกใหญ่บานเพอเวอร์พาวาเลยพุ่นน่ะ อันให้อันเก็บอยู่ดอกป้าเดือนสิเก็บเอาไปอันซุปเป็นเห็ดกระด้างเนาะค่ะเนาะ ไว้ซุปใส่ปลา งามงามเลย เห็ดนี่ยังค่อยงามคักให้ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ ทำมาค้าขึ้น เฮ็ดอิหยังก็ให้ร่ำร่ำรวยรวย ไปง่ายมาคล่องเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่มาก็ให้กำลังใจป้าเดือนป้าเดือนก็สิ คือเพิ่นว่าเนาะค่ะช้าๆได้พร้าเล่มงาม เฮา ไปคอยไปคอยมาอิหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะคันไปไวก็บ่ดี เพราะว่า คำโบราณเพิ่นก็สอนไว้อยู่ เฮ็ดอิหยังก็ให้ ไปง่ายมาง่ายมันจั่งค่อยสะดวกสบาย คือเพิ่นว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม เอาตัวนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเอาไว้ติดตามคลิปหน้า มื้อนี้ป้าเดือนก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวดอกเพราะว่าน้องพากันกินขนมปังเฮ็ดอั่น กินขนมปังกินอิหยังเพิ่นซื้อขนมปังมาไว้หลายเนาะค่ะเนาะ บางมื้อก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวก็สิได้เฮ็ดแต่กับข้าวป้าเดือนกินนะ ป้าเดือนกินหยังป้าเดือนก็สิถ่ายลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เอาไว้ติดตามป้าเดือนคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสิได้มีกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ